สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้จะเป็นคดีที่มีชื่อว่าคดีฆาตกรรมบุรุษลึกลับครับผมซึ่งคำว่าบุรุษลึกลับในที่นี้นะครับผมไอ้คำว่าลึกลับเนี่ยมันมี2ความหมายใหญ่ๆนะคือเท่าที่ดูเนี่ยเป็นความลึกลับในแง่ที่ว่าคนที่ตายไปสรุปเขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นความลึกลับก็คือว่ามันมีการเชื่อมโยงตัวละครหลายตัวเข้าหากันครับผมแล้วก็เป็นคดีที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นคดีที่เกิดจากการปล้นธนาคารอย่างนี้เนาะแล้วก็มีเรื่องของการที่ว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจรมีการฆ่าผู้ที่สมรู้ร่วมคิดเพื่อที่จะแบบฮุบเงินไว้คนเดียวอะไรแบบนี้ซึ่งคดีนี้เนี่ยอยู่ใน episode ที่14นะครับผมก็ไปหาดูกันได้นะครับ Netflix ก็มี iQIYI ก็มีนะครับแต่ถ้าเป็นในของ Netflix รู้สึกว่าจะเป็น episode 13นะครับเพราะว่าใน Netflix เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเขาอ้างอิง episode ตามของญี่ปุ่นนะเดี๋ยววันนี้เราก็มาดูครับผมว่าคดีในตอนนี้จะมีประเด็นอะไรยังไงที่น่าสนใจกันบ้างครับผมก่อนอื่นนะครับผมตอนนี้มันจะเปิดมาด้วยประเด็นที่ว่าโคนันนะครับกำลังบ่นกับดร.อากาสะคือด้วยความที่ว่าเขาก็ตัวเล็กมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ยังไม่ค่อยสามารถสืบหาพวกตัวองค์กรชุดดำได้นะครับคือสังเกตว่าเวลาคลิปไหนที่มีการเปิดถึงดร.อากาสะนะครับผมมักจะพูดประโยชน์นี่แหละนะครับคือยังสืบตัวพวกองค์กรชุดดำไม่ได้มากแต่ว่าการที่มันโยงมาตรงนี้มันก็เพื่อจะบอกว่าโคนันนะครับเขาจะได้อุปกรณ์ชิ้นใหม่อีกแล้วครับผมดร.อากาสะแม่งขยันผลิตมากนะช่วงแรกๆของเนื้อเรื่องนะครับคืออุปกรณ์ที่ได้ในตอนนี้เนี่ยจะเป็นแว่นที่มีเครื่องส่งสัญญาณเอาไว้ติดตามตัวคนร้ายนะครับคือต้องบอกว่าที่โคนันบ่นในตอนนี้นะครับจะไม่ใช่เรื่องขององค์กรชุดดำนะขณะคุยกับด็อกเตอร์เกี่ยวกับอุปกรณ์ใหม่ตรงนี้เขาก็มีการพูดถึงว่าเขาก็สืบคดีแล้วก็ให้โมริโคโกโร่เป็นตัวตายตัวแทนในการที่จะไขคดีนู่นนี่นะเครดิตก็ตกไปอยู่กับคุณลุงโมริซะหมดเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่มีซีนประมาณนี้ให้เราเห็นอยู่บ้างนะครับที่ว่าคุณลุงไขคดีคุณลุงได้ชื่อเสียงแล้วทั้งที่คนไขคดีเป็นโคนันแท้ๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าตรงนั้นก็เป็นประเด็นที่เล็กๆน้อยๆครับผมโคนันคงไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้นหรอกแค่บ่นตามสไตล์นะและทีนี้นะครับขณะที่โคนันกลับมาที่สำนักงานนักสืบโมริเสร็จแล้วเขาก็จะได้เห็นว่ามีลูกค้าคนหนึ่งที่กำลังมาว่าจ้างโมริโคโกโร่ครับซึ่งผู้หญิงคนนั้นนะครับมีชื่อว่าฮิโรตะมาซามิครับผมฮิโรตะมาซามิคนนั้นนะครับเขามาจ้างลุงโมริเพื่อที่จะไปตามหาพ่อของเขาที่หายตัวไปเป็นระยะเวลาประมาณ1เดือนแล้วนะครับซึ่งเป็นคดีตามหาตัวคนง่ายๆโคนันก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมากว่าคงไม่ต้องถึงคราวเราออกโรงมั้งแล้วคุณพ่อคนนั้นนะครับก็เป็นคุณพ่อแบบว่าอายุประมาณ48ปีอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีการว่าจ้างกันตรงนี้เป็นเรื่องเป็นราวและชื่อของคุณพ่อก็คือฮิโรตะเคนโซนะครับผมก็เป็นคนรักแมวมีแมวที่ชื่อไคเทโกโอซึ่งข้อมูลตัวนี้นะครับเอาจริงๆไม่ได้เสริมเรื่องของการหาตัวเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับตัวละครอีกตัวหนึ่งได้ซึ่งโคนันที่พอได้รู้เรื่องราวตรงนี้ก็ไม่ได้คิดจะไปช่วยลุงโมริอะไรขนาดนั้นเนาะเนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้คดีฆาตกรรมที่แบบรุนแรงขนาดนั้นแต่ทีนี้โคนันสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะหาจังหวะใช้เครื่องสะกดรอยติดตามคนร้ายนี้ยังไงดีนะ ซึ่งก็ลองใช้กับรันดู ซึ่งไอ้เครื่องติดตามเนี่ยมันจะมีเป็นตัวส่งสัญญาณที่ให้แว่นของโคนันเนี่ยสามารถสืบตามรอยได้ในระยะ 20 กิโลเมตรกันเลยครับ ซึ่งแทนที่จะแปะตัวเครื่องส่งสัญญาณนี้ไปที่รันกลับไปแปะไอ้เครื่องส่งสัญญาณนี้ที่นาฬิกาของคุณฮิโรตะมาซามิซะอย่างนั้นนะครับ และทีนี้คุณฮิโรตะมาซามิเขาก็กลับไป ซึ่งตัวนี้คุณลุงโมริก็โอเครับงานมาแล้ว เราก็ตามหาตัวคุณพ่อให้สักหน่อยหนึ่งซิว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ไหนนะ ซึ่งก็จะมีซีนที่ว่าออกตามหานู่นออกตามหานี่แล้วก็ยังไม่เจอสักทีหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยที่ลองไปสืบดูซิว่าคุณเคนโซเป็นคนยังไง ปรากฏว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบเพื่อนที่ทำงานก็ไม่ค่อยสุงสิงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีสักเท่าไหร่สืบตรงนี้ไม่ได้เรื่องได้ราวแล้วก็มีจังหวะที่ว่าโคนันเนี่ยเขาไปเห็นในทีวีนะครับว่ามันจะมีม้าแข่งที่มีชื่อว่าโกไคเทโอครับผมซึ่งมันไปตรงกับชื่อของแมวที่คุณฮิโรตะมาซามิมีการบอกไว้ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบความบังเอิญขนาดนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าคุณฮิโรตะเคนโซคนนั้นเขาจะแบบชอบม้าอะไรเงี้ยนะครับชอบม้าคือชอบดูแข่งม้าอะไรแบบนี้นะครับผมไม่ใช่ชอบม้าแบบที่ท่านผู้ชมคิดอยู่นะครับซึ่งไอ้ความบังเอิญตรงนี้ที่โคนันพูดขึ้นมาเฉยๆอย่างนี้นะครับก็ไปสะกิดต่อมรันเข้าให้นะครับรันเขาก็บอกว่าหรือว่าเป็นไปได้ไหมว่าคุณเคนโซเนี่ยเขาจะแบบชอบสนามม้าอะไรเงี้ยนะซึ่งไปที่สนามม้ากันดูเผื่อจะเจอเบาะแสอะไรเขาอย่างเงี้ยนะครับคือด้วยความที่ว่าโคนันกับโมริตอนแรกก็คิดว่ามันไม่น่าจะหาง่ายขนาดนั้นเปล่าลูกสาวเอ้ยนะแล้วทีนี้พอไปถึงที่ปุ๊บดันได้เจอเข้าจนได้ครับโคนันกับโมริถึงก็ตกใจเลยว่าเป็นไปได้อย่างไรกันนี่รันเองก็ด้วยความรีบเนาะบอกว่าเฮ้ยฉันก็เป็นนักสืบได้นะเนี่ยรีบไปหาคุณเคนโซเพื่อตามตัวกลับไปหาลูกสาวดีกว่าซึ่งคุณลุงโมริก็ห้ามไว้ด้วยความสมเหตุสมผลนะครับว่าคนที่ลูกสาวบอกว่าเนี่ยหายตัวไปจากบ้านแล้วก็ดูแล้วจะเป็นการหนีออกจากบ้านถ้าเราไปเรียกเขาและจะให้เขากลับไปตามหาลูกสาวแบบนี้มันคงจะไม่ง่ายมั้งอะไรเงี้ยนะครับจากนั้นก็ให้มันเป็นขั้นเป็นตอนนิดนึงอย่าเพิ่งไปเรียกตอนนี้แต่ว่าไปสืบว่าอพาร์ตเมนต์ของคุณเคนโซเนี่ยอยู่ที่ไหนนะแล้วก็ติดต่อให้คุณมาซามินั้นไปเจอกับคุณพ่อของเขาซึ่งพอได้เจอปุ๊บนะครับสีหน้าคุณเคนโซก็คือดูตกใจมากๆนะครับก็เป็นอะไรน่าดีใจตกใจที่ได้เจอลูกสาวหรืออะไรยังไงนะครับแล้วปรากฏว่าวันถัดมาปุ๊บเนี่ยคุณเคนโซก็ถูกแขวนคออยู่ในอพาร์ตเมนต์นั้นครับผมจากการที่มีคดีฆาตกรรมตัวนี้เกิดขึ้นนะครับมันก็ทำให้ตำรวจต้องทำงานใช่ไหมคุณเคนโซเนี่ยเขาก็ถูกฆาตกรรมด้วยการเอาไปแขวนคอนะครับไม่น่าจะเป็นการคอต่อๆใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็บอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นผู้ชายร่างใหญ่อ่ะแล้วตอนนี้เขามีลูกสาวด้วยเหรอลูกสาวของเขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่โคนันพอรู้นะครับก็คือว่าเขาเผลอติดไอ้เครื่องส่งสัญญาณไว้ที่นาฬิกาของคุณมาซามิใช่ไหมก็เลยตามรอยไปจนถึงร้านปาจิงโกะแห่งหนึ่งนะครับร้านปาจิงโกะตรงนี้หรือว่าคุณอาคิมิมาทำอะไรที่นี่หรือถูกจับตัวไว้ก็ไม่รู้นะครับพอไปถึงปุ๊บก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งพอเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นร่างบึกตัวนั้นยังไม่อะไรก่อนซึ่งผู้ชายร่างยักษ์คนนั้นหายไปปุ๊บนะครับเป็นจังหวะที่ไอ้แบตเตอรี่ของแว่นติดตามรอยคนร้ายนั่นนะครับมันก็หมดลงพอดีนะตรงนี้ก็คือติดตามไม่ได้แล้วเท่ากับว่าเบาะแสสุดท้ายมาอยู่ที่ร้านปาจิงโกะแห่งนี้และหลังจากนั้นโคนันก็ต้องรีบเอาไปให้ดร.อากาสะเนี่ยชาร์จแบตให้นะครับแต่ทีนี้ก็กลับไปที่สำนักงานนักสืบก่อนนะครับพอกลับไปที่สำนักงานนักสืบเสร็จปุ๊บจะได้เจอผู้ชายคนหนึ่งที่ดูท่าทางประหลาดๆนะซึ่งผู้ชายน่าสงสัยคนนั้นเขาก็โดนรันจับตัวมาจนได้ครับผมซึ่งตอนแรกกะจะหนีนะโอ้โหน้องรันเขาก็โชว์เลยครับผมใช้วิชาพลังช้างสารของคุณเธอนั้นในการที่จะกระโดดเตะกระจกรถของผู้ชายคนนั้นเพล่งเข้าให้นะครับแล้วก็ ลากตัวผู้ชายคนนั้นมาเพราะว่าตอนนี้น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยที่เขาลักพาตัวคุณฮิโรตะมาซามิไปหรือเปล่านะครับแล้วทีนี้ไอ้ผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเขาเป็นนักสืบเหมือนกันเขาเนี่ยมีการถูกว่าจ้างมาจากผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายที่โคนันได้เจอที่ร้านปาจิงโกะแห่งนั้นซะด้วยนะครับซึ่งแบบตัวนี้ก็มีซีนตลกๆของเขานะครับที่ว่าคุณนักสืบที่เขามาสืบเรื่องคนเนี้ยเขาจะมีหน้าตาหวานๆนิดนึงเขาก็เลยจำเป็นต้องสวมแว่นแล้วก็ทำมาดนิดนึงนะครับแต่ว่าโอ้โหพอถอดแว่นปุ๊บหน้าตาน่ารักนะครับแล้วก็ตอนนั้นโคนันกับโมริก็ขำนะคือถ้ามองยุคนี้คือเป็นการบูลลี่เลยนะครับแต่ทีนี้รันที่เขาจริงจังอยู่นะครับว่าเนี่ยลูกสาวอุตส่าห์เจอคุณพ่อแล้วคุณพ่อมาถูกฆาตกรรมแบบนี้ยอมคนร้ายไม่ได้เด็ดขาดเลยนะและถ้าเกิดว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนร้ายเราก็ต้องหาตัวคนร้ายที่แท้จริงอย่ามัวเล่นสิคะโคนันคุงคุณพ่ออะไรเงี้ยนะซึ่งขณะที่กำลังจะไปสืบต่อนะครับก็ได้รู้ข้อมูลมาจากผู้ชายคนนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าผู้ชายคนนี้เขาก็ถูกว่าจ้างจากผู้ชายร่างยักษ์ที่โคนันเจอที่ร้านปาจิงโกะแห่งนั้นซึ่งกลายเป็นว่าคุณฮิโรตะมาซามิเนี่ยมาจ้างให้หาคุณฮิโรตะเคนโซผู้เป็นพ่อแต่ทีนี้ไอ้ผู้ชายร่างยักษ์คนนั้นนะครับมันชื่อว่าฮิโรตะอากิระครับผมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาอยากให้ตามหาพี่ชายซะหน่อยนึงนะซึ่งพี่ชายที่บอกเนี่ยก็คือว่าฮิโรตะเคนโซเนี่ยเป็นพี่ชายของผมช่วยตามหาหน่อยนะครับเรียกว่ามาจ้างในฐานะที่แตกต่างกันจ้างนักสืบ2คนให้ออกตามหาผู้ชายคนนั้นใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ผู้ชายคนนั้นถูกแขวนคอไปแล้วไงซึ่งพอรู้ว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะเป็นคนร้ายใช่ไหมโคนันก็ต้องรีบเอาแว่นไปให้ดรอากาสะชาร์จให้ซะก่อนแล้วทีนี้พอชาร์จเสร็จปุ๊บนะครับใช้เวลานิดนึงนะตอนนี้ก็จะมีแบบเกร็ดเล็กๆน้อยๆว่าดรอากาสะเขาก็จะบอกให้โคนันเนี่ยใจเย็นนิดนึงการใจเย็นเป็นคุณสมบัติของนักสืบและเป็นสิ่งที่เชอร์ล็อกโฮมนักสืบที่เธอชื่นชอบคนนั้นเขาให้ความสำคัญไม่ใช่หรือโคนันก็เลยโอเคใจเย็นขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็จะมีการพูดถึงคดีปล้นธนาคารที่เป็นเงินพันล้านด้วยนะครับคือตรงนี้กะว่าไม่ได้เชื่อมโยงกันแต่มันดันเชื่อมโยงกันได้ที่ว่าดรอากาสะเขาบอกว่าคดีนั้นนะครับมันมีรปภที่จะเข้าไปร่วมในการที่จะเอาเงินคืนมานะครับแล้วก็มีการปะทะกับคนร้ายจนรปภคนหนึ่งนั้นเสียชีวิตไปด้วยความรีบร้อนของเขานั่นแหละตัวนี้มันก็เลยโยงมาว่าเฮ้ยถ้าโคนันใจร้อนเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายนะเพราะฉะนั้นใจเย็นนิดนึงก็เชื่อมมาได้ตรงนี้นะครับและอีเงินพันล้านเนี่ยเดี๋ยวแม่งไปสรุปตรงท้ายว่ามันเกี่ยวข้องกับคดีของโคนันตรงนี้เลยนะโคนันนะครับผมที่เขาสืบเรื่องได้แล้วว่าโอเคนาฬิกาสัญญาณมันไปอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วไปที่โรงแรมตรงนี้กันซึ่งขณะไปที่โรงแรมนะครับก็เดินสวนกับผู้หญิงคนหนึ่งเนาะซึ่งการเดินสวนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เข็นกระเป๋าออกมาตอนนั้นนะครับไม่มีใครสงสัยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งตัวนี้ดูเหมือนแปลกแต่มันไม่แปลกนะครับถ้าอธิบายในกลไกที่ว่าตอนนี้ในหัวของทั้งรันโมริโคโกโร่กำลังแบบว่าคิดถึงผู้ชายร่างใหญ่คนนั้นคนเดียวนะด้วยความโฟกัสตรงนั้นนะครับแล้วไอ้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่เป็นฮิโรตะมาซามิปลอมตัวมาเขาก็ไม่ได้แบบว่าเอะใจไงนะครับก็เลยพุ่งเป้าไปที่ห้องผู้ชายคนนั้นก่อนซึ่งถามจากล็อบบี้ล็อบบี้ก็อุตส่าห์ให้ข้อมูลนะครับว่าผู้ชายคนนั้นอยู่ที่ห้อง802นะพอขึ้นไปดูปุ๊บนะครับก็ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นนั้นมองเท่งไปแล้วครับเป็นการโดนฆาตกรรมด้วยการดื่มเครื่องดื่มที่ใส่ไซยาไนด์เข้าไปครับซึ่งผู้ชายคนนี้ถูกฆ่าตายไปแล้วใช่ไหมแล้วโคนันก็โอเคคนที่สังหารไม่น่าจะใช่ใครอื่นแต่เป็นผู้หญิงคนนั้นคุณฮิโรตะมาซามิเป็นแน่แท้ ซึ่งคุณฮิโรตะมาซามินะครับเขาก็กำลังจะขึ้นแท็กซี่ไปโคนันก็รีบตามไปนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้แล้วว่าคนที่ฆาตกรรมผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคุณฮิโรตะมาซามิคนนั้นแน่นอนซึ่งตอนนี้รันกับโคนันนะครับก็รีบตามขึ้นแท็กซี่ไปก็เป็นจังหวะฮาๆนะครับที่ว่าคุณมาซามิเนี่ยเพิ่งขึ้นรถไปใช่ไหมโคนันกับรันก็ลัดคิวเลยครับเพราะถ้าไม่ลัดคิวปุ๊บจะตามรอยแท็กซี่คันหน้าไม่ได้ใช่ไหมเขาก็เลยไปอ้างกับแท็กซี่ว่าคุณพ่อของฉันกำลังแบบจะถูกหิมะถล่มทับมาว่ายังไงก็ต้องรีบไปช่วยรีบไปดูใจให้ได้เลยค่ะก็เลยขอลัดคิวมาได้นะครับแล้วพอขึ้นแท็กซี่ไปปุ๊บก็บอกว่าตามแท็กซี่คันหน้าไปคนขับแท็กซี่ถึงกับหันมาหาเลยว่าเอ้าไม่ได้ไปที่ภูเขาหิมะหรอครับ <laughs> นะครับเป็นซีนตลกตลกคั่นเวลานิดหน่อยนะฮะแล้วทีนี้รันกับโคนันก็ตามไปนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าฮิโรตะมาซามิคนนั้นเนี่ยเขาได้มาเจอกับผู้ชายอีกหนึ่งคนครับผมซึ่งผู้ชายคนนี้นะครับเขามีชื่อว่าโอคิตะซึ่งสองคนนี้คุยกันด้วยบทสนทนาประมาณว่าเงินพันล้านที่ปล้นมาเนี่ยตอนแรกคิดว่าเฮ้ยกะว่าเอามาแบ่งกันนะครับแต่ไอ้ผู้ชายที่ชื่อโอคิตะเนี่ยเราได้รู้ว่าเขาเป็นคนที่สั่งการให้3คน3คนนั้นมีใครบ้างมีคุณฮิโรตะเคนโซนะครับคนที่ถูกว่าจ้างตามหาตัวตอนแรกสุดใช่ไหมแล้วก็ไอ้คุณฮิโรตะอากิระนะครับที่ดื่มเบียร์ตายไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็คุณฮิโรตะมาซามิคนนี้นี่เองครับ3คนนี้ถูกใช้ไปในกระบวนการของการปล้นธนาคารมาเนาะได้เงินพันล้านมาเสร็จปุ๊บตอนแรกกะว่าจะแบ่งกันแต่ได้ข่าวมาว่าไอโอคิตะเนี่ยมันจะสังหารเพื่อนร่วมงานทั้งหมดแล้วก็ฮุบเงินพันล้านไว้คนเดียวนะครับทำให้ฮิโรตะมาซามิตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหนีไปต่างประเทศก่อนแล้วค่อยบอกที่ซ่อนเงินให้กับแกเพราะรู้แล้วว่าแกเนี่ยตั้งใจจะฆ่าทุกคนตั้งแต่แรกแล้วสินะแต่ทีนี้นะครับไอโอคิตะมันบอกว่าดูแล้วเหมือนมันจะรู้นะว่าเงินพันล้านที่ฮิโรตะมาซามิซ่อนไว้มันอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อแกปล้นเงินมาให้ฉันฉันก็จะฆ่าให้แกตายไปอย่างสบายๆกันแล้วกันซึ่งก็เอาปืนเล็งไว้แล้วนะครับแต่โคนันมาถึงที่ได้พอดีนะเขาก็เลยใช้อุปกรณ์เสริมพลังเตะในการเตะสิ่งของเข้าไปโดนโอคิตะเข้าให้นะครับผมซึ่งตัวนั้นก็มาช่วยชีวิตของมาซามิได้ทันนะมาซามิก็โดนยิงแค่ถากๆไปเนาะและคราวนี้ก็จะมีการมาพูดคุยเฉลยเรื่องราวโดยโคนันนั่นแหละครับคือโคนันเนี่ยเข้าใจเคลื่อนไปนิดเดียวครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอได้เห็นไอโอคิตะคนนี้ก็ปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้วว่าเขาเป็นตัวการในการที่จะสั่งให้3คนไปปล้นธนาคารมาพอปล้นธนาคารมาเสร็จปุ๊บกะว่าจะเอาเงินมาแบ่งกันซึ่งคุณเคนโซที่คุณมาซามิอ้างว่าเขาคือคุณพ่อเนี่ยก็มีการซักซ้อมในการขับรถปล้นธนาคารนู่นนี่นั่นมาแล้วนะครับและทีนี้ไอ้คุณฮิโรตะเคนโซคนนั้นอยู่ๆก็หนีหายไปนะครับคือแบบว่าหักหลังพวกพ้องได้เลยนะจะจิกเงินไว้คนเดียวหรือเปล่าอะไรยังไงไม่ทราบแต่ทีนี้เนี่ยยังไงก็ตามแม่งปล้นมาด้วยกันก็ต้องไปตามตัวกลับมาให้ได้มันก็เลยเป็นประเด็นที่คุณอากิระกับคุณมาซามิเนี่ยไปจ้างนักสืบคนละคนนะครับเพื่อที่จะแบบว่าร่วมมือกันสืบซิว่าไอ้ฮิโรตะเคนโซที่เป็นเพื่อนร่วมปล้นตอนนั้นมันอยู่ที่ไหนกันหนอแล้วตอนนี้มันก็จะไปเป็นคำตอบที่ว่าทำไมตอนที่ลูกสาวเจอกับคุณพ่อตอนนั้นเนี่ยท่าทีของคุณพ่อตกใจเหลือเกินนะครับคือตัวนี้มันก็จะกลายเป็นเรื่องสมเหตุสมผลทันทีนะครับที่ว่ากูเนี่ยหนีจากไอ้เพื่อนร่วมปล้นมาแล้วและทีนี้กลายเป็นว่าไอ้สองคนที่ร่วมปล้นกันมาเนี่ยมันก็จะมองว่าเราเป็นคนหักหลังเขาก็เลยกลัวว่าจะถูกฆ่าตายซึ่งคุณเคนโซก็ถูกฆ่าตายจริงๆด้วยฝีมือคุณอากิระนั่นแหละครับแล้วคุณอากิระที่อยู่ที่โรงแรมเนี่ยพอเจอกับคุณมาซามิคุณมาซามิเหมือนรับยาอะไรบางอย่างจากโอคิตะมาแล้วตอนนั้นไอโอคิตะมันบอกว่าเป็นยานอนหลับกะว่าให้อากิระเขากินใช่ไหมแล้วก็จะสลบไปสรุปว่าแม่งเป็นไซยาไนด์ก็มองเท่งไป ตามที่เห็นเมื่อกี้นะครับมันก็จะเป็นคำตอบได้ว่าสุดท้ายแล้วไอ้หมอนั่นนะมันตั้งใจที่จะสังหารทุกคนทิ้งตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วแม่งมันทำจริงๆด้วยนะครับจนตายไป2เลยใช่ไหมก็เหลือแค่คนเดียวคืออย่างที่บอกว่าถ้าโคนันมาไม่ทันฮิโรตะมาซามิก็อาจจะไม่รอดและขณะที่2คนนี้กำลังคุยกันเคลียร์แล้วนะครับฮิโรตะมาซามิก็กะว่าไม่หนีแล้วก็มอบตัวกันไปเนาะโอคิตะคนนั้นเขาก็ยังสามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็จะเอาปืนเล็งมาจนได้นะครับแล้วคือจังหวะที่ปืนเล็งมาอีกรอบนึงเนาะโคนันก็ใช้รองเท้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเสริมพลังเตะในการเตะไอ้ทุ่นที่โดนตอนแรกไปนั้นโดนโอคิตะเข้าไปอีกทีนึงคราวนี้ก็น่าจะสลบขาดนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็มีตำรวจมาเนาะแล้วก็กะจะบอกที่ซ่อนให้กับโคนันแล้วว่าเงินนั้นมันอยู่ที่ไหนเพราะว่ามันตอนนี้ไม่อยากสู้อะไรแล้วและโคนันก็โชว์เหนือไปเลยนะผมคือเอโดกาวะโคนันเป็นนักสืบไงผมรู้นะว่าเงินพันล้านนั้นน่ะคุณฝากไว้ที่ front ของโรงแรมเพราะว่าตอนแรกที่คุณเข็นกระเป๋าลงมาแล้วผมเห็นว่าคุณขึ้นแท็กซี่ตอนขึ้นแท็กซี่เนี่ยคุณไม่มีกระเป๋าไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจังหวะนั้นถ้ากระเป๋าจะหายไปได้เนี่ยก็ต้องหายไปอยู่ที่ front นั่นแหละครับคงไม่เอาไปฝากมั่วซั่วตรงไหนหรอกเนาะเพราะฉะนั้นก็โชว์เหนือตรงนี้ไปนะครับและหลังจากนั้นเองคุณฮิโรตะมาซามิก็โดนตำรวจจับไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับโดยประโยคจากไปของคุณฮิโรตะมาซามิก็จะบอกว่าขอบคุณนะพยอดนักสืบน้อยและหลังจากนั้นก็เงินพันล้านอยู่ที่โรงแรมนั้นจริงๆนะครับเป็นเงินพันล้านที่เกิดขึ้นจากคดีที่โคนันคุยกับดร.อากาสะซึ่งตอนแรกดูเหมือนคดีจะไม่เกี่ยวข้องกันแต่ดันเกี่ยวข้องกันซะอย่างนั้นนะครับส่วนโอคิตะเองก็น่าจะถูกจับไปตามระเบียบด้วยนั่นเองเนาะโดยตรงนี้มีเกร็ดส่งท้ายให้นิดนึงนะครับคือชื่อจริงของฮิโรตะมาซามิโดยตอนที่เจอกับโอคิตะนะครับโอคิตะเขาจะมีพูดชื่อว่าฮิโรตะมาซามิแต่ก็พูดว่าไม่สิมิยาโนะอาคิมิซึ่งชื่อปลอมเป็นฮิโรตะมาซามิแล้วก็ชื่อจริงเป็นมิยาโนะอาคิมินะครับคือตรงนี้มันก็จะไปเชื่อมกับเรื่องราวของพี่สาวของไฮบาระนะครับก็เกริ่นไว้เท่านี้ก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวพอมีคราวปรากฏตัวของตัวละครชื่อนี้ครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเจาะกันว่าเหตุการณ์ตอนนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมแต่ว่าเอาเป็นในตอนนี้ก่อนนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมซึ่งดูแล้วเนี่ยโอคิตะเท่าที่ดูจากบทสนทนาที่คุยกับมิยาโนะอาคิมินะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วจะเป็นอาชญากรตัวฉกาจเหมือนกันนะกับการที่บอกว่าเนี่ยพวกแก3คนตายไปเนี่ยฉันไม่เคยเสียดายเลยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตัวแทนพวกแก3คนฉันก็สามารถหามาได้อีกตลอดได้เลยนะมันก็เป็นประเด็นตรงนั้นแหละครับที่ว่าโอคิตะเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะหาคนมาว่าจ้างในการที่จะไปก่ออาชญากรรมปล้นธนาคารอะไรพวกนี้เป็นต้นเนาะอ่ะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องคดีในตอนนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้หมูเก่งฟังด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคดีหน้าสำหรับคอนเทนต์นี้สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ